หลังจากสอนวิธีเล่นเพลงดวงเดือนไปนะครับก็มีพี่น้องหลายท่านคอมเมนต์มาบอกว่าพี่ครับช่วยสอนท่อน intro ด้วยนะฮะจัดให้ในคลิปนี้เลยละกันนะครับก่อนอื่นตั้งสายปกติแล้วก็ใช้ capo ช่องที่2นะครับตั้งสายตรงธรรมดานะครับทีนี้มันจะเล่นอยู่บนคอร์ดประมาณสัก4คอร์ดเท่านั้นเองเดี๋ยวเริ่มที่ห้องแรกกันเลยนะครับคอร์ดแรกเนี่ยให้เรานึกถึงคอร์ด D ที่ปล่อยสายหนึ่งออกครับ แล้ว pattern แรกก็คือเล่นเป็น4 3 2 1นะครับเหมือนเพลงเดะเหมือนต้นฉบับเดะเลยฮะ4 3 2 1จากนั้นคอร์ดที่2ครับให้เราเอานิ้วกลางไปกดที่สาย6ช่องที่3นะครับนับนะฮะ1 2 3แล้วปล่อยนิ้วนางออกครับคือปล่อยสาย2ออก นะครับส่วนสายที่เล่นก็จะเป็น6 4 3 2นะครับ ตอนเกาเนี่ยถ้าใครไม่ถนัดจะเล่นทีละนิ้วก็ได้นะครับหรือ pick ทีละสายก็ได้แต่ถ้าใครกระจายหน้าที่ได้อยากให้แบ่งกันเล่นเป็นโป้งชี้กลางนางนะครับมันจะพอดีมากเลย6 4 3 2นะครับทีนี้ลองเชื่อมคอร์ดแรกกับคอร์ดที่2เดี๋ยวบอกก่อนว่าถ้าใครไม่ทันสามารถ stop หยุดก่อนได้นะครับแล้วฝึกก่อนได้เนาะคุณเต้ไปเร็วนิดหน่อยเพราะว่าจะได้กระชับจะได้ไม่ใช้เวลาจนเกินไปนะครับมา อันนี้คอร์ดแรกใช่ไหมครับ4 3 2 1คอร์ดที่2ครับนิ้วกลางไปกดนิ้วนางปล่อย นะครับแล้วเล่นเป็น6 4 3 2อันนี้ก็เหมือนเป๊ะเช่นกันนะครับคอร์ดที่3ให้เราจับเป็น B minor ลัดถ้าใครเคยเล่นจะง่ายเลยนะครับสาย5ช่องที่2ครับนิ้วชี้แล้วก็นิ้วกลางสาย3ช่องที่2นิ้วนางนะครับสาย2ช่องที่3เล่นเป็น5 4เอ้ยไม่ใช่ดิ5 3 2 1นะครับอันนี้ก็เหมือนเป๊ะเลยนะครับ5 3 2 1แล้วก็แถมไป2อีกทีนึง นะครับ5 3 2 1 2คอร์ดต่อไปง่ายครับให้เราคิดภาพว่าเราเล่นคอร์ด G โดยกดสาย6เส้นเดียวครับ <laughs> นึกออกไหมครับช่องที่3สาย6ช่องที่3เส้นเดียวแล้วดีด3สายพร้อมกันคือสาย6แล้วก็3 2พร้อมกันครับ ง่ายอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็คอร์ดสุดท้ายครับคอร์ดสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องมีทาบเกิดขึ้นนิดนึงนะครับแต่แนะนำวิธีแรกก่อนสมมติใครไม่ถนัดคอร์ดทาบให้จบคอร์ดสุดท้ายด้วยคอร์ด A นะครับดีด5สายลงไปเลยครับ กรีดสบายๆนะครับ แต่ถ้าใครทาบได้ให้ใช้นิ้วชี้นะครับ ทาบ4เส้น4เส้นนะครับช่องที่2 4เส้นเลยแล้วก็ยื่นนิ้วก้อยนะครับมาที่ ช่องที่5นะครับ1 2 3 4 5แล้วกรีดนะครับใช้นิ้วกรีดหรือปิกก็ได้ก็คือไล่ไปกับสายนั่นเอง นะครับก็จะจบแล้วก็เหมือนเพลงจริงเช่นกัน นะครับทีนี้เดี๋ยวพี่ได้จะลองเพลงให้ดูช้าๆเล่นช้าๆนะครับ เดี๋ยวช้าๆอีกทีหนึ่งคราวนี้ A สุดท้ายจะเปลี่ยนเป็น A ปกตินะครับน้องๆที่หัดใหม่จะได้ฝึกได้เนาะ จะสังเกตว่าเสียงก็จะมีความคล้ายกันกับการที่เราทาบนะครับแต่ถ้าใครเน้นเหมือนมากๆก็อย่างนี้ไปเลย โอเคนะครับลองซ้อมดูลองเล่นดูนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่เคยเล่นท่อนที่เป็นท่อนร้องนะครับผมได้ทำคลิปสอนไปแล้วเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ใต้คอมเมนต์ก็แล้วกันโอเคนะครับคลิปนี้ก็มาสั้นๆประมาณนี้แล้วกันลองเล่นดูแล้วก็ที่พี่น้องๆท่านไหนนะครับอยากจะแนะนำว่าเฮ้ยพี่เต้ครับคุณเต้ครับอยากจะให้พี่เต้ช่วยสอน intro เพลงนั้นเพลงนี้แนะนำได้นะครับตอนนี้เดี๋ยวจะลองทำคลิป intro เล่นๆกันเนาะโอเคนะครับยังไงฝากไว้ด้วยใครยังไม่กด Subscribe ก็กดด้วยนะฮะแล้วก็ใครจะติดตามไปได้ทางแฟนเพจก็ให้ข้อมูลไว้หมดแล้วนะครับอยู่ที่ใต้คลิปนะโอเคครับไปเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ